หืมเส้นใหญ่ขนาดนี้เนี่ยเอาไปขายได้หลายตังค์เลยนะเนี่ย เรียบร้อย ช่วงวุ่นแบบนี้เนี่ยไม่มีใครสนใจเพดานหรอก <laughs>
ทำอะไรอะจ๊ะ
เออคุณหมอสวัสดีค่ะพอดีว่าหนูมาดูแลคนไข้อะค่ะดูแลเสร็จแล้วหนูขอตัวก่อนนะคะ
เดี๋ยวก่อน รองเท้าของเธอข้างนึงหายไปไหนอะ
เออ เออหนูรีบอะค่ะสงสัยจะลืมไว้ที่ห้องนู้นใส่ผิดใส่ถูก
จ๋า จะรีบแค่ไหนก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะเข้าใจไหม กลับไปใส่รองเท้าแล้วก็ค่อยไปดูคนไข้ต่อไป
<laughs> ได้ค่ะ หูย มีองค์นี้ด้วยเหรอเนี่ย ประทับอย่างนี้ก่อนนะคะ มีอีกไหมนะ โอ้ องค์นี้สิของจริง หืมถ้าเอาไปขายเนี่ยคงได้เป็นแสนๆเลยมั้ง สาธุของดีแบบนี้ไม่อยู่กับเรา สาธุ
หมอหมอครับหมอของผมหายครับหมอพระเครื่องของขลังหายหมดเลยครับหมอดูสิ
คนไข้ใจเย็นก่อนนะคะ คนไข้ได้หาในกระเป๋าหรือยังคะ
หาหมดแล้วครับหมอหาทุกที่เลยหาไม่เจอ ผมว่าแบบเนี้ยต้องมีขโมยแน่เลยครับ
ไปกันใหญ่แล้วนะคะคนไข้
หมอหมอคะสร้อยทองของฉันหายค่ะ แล้วแถมยังมีล็อกเก็ตในนั้นมีรูปสามีฉันด้วยนะคะอย่างเงี้ยจะทำยังไงดีล่ะคะ
นั่นไงหมอของมีค่าหายพร้อมกันแบบเนี้ยผมว่าต้องมีขโมยแน่ๆหมอต้องจับคนร้ายให้ได้นะครับ
ใช่ใช่
คนไข้ใจเย็นก่อนนะคะเดี๋ยวหมอจะขอรปภดูกล้องวงจรปิดให้ค่ะ
ถ้ามันเอาสร้อยของฉันไปขายแล้วฉันจะเอาเงินที่ไหนมาไถ่คืนล่ะเนี่ย แถมยังมีล็อกเก็ตรูปแฟนฉันอีกอ่ะ
นั่นสิ เช่ามาแพงด้วยเนี่ยพระเครื่องนั่นน่ะหายทำไงวะโอ้ยอยู่ขโมย
ได้ไฟล์กล้องแล้วค่ะ
เปิดเลยครับหมอเปิดเลย
มันจ๋านี่
พยาบาลคนนี้แหละค่ะที่บอกให้ฉันถอดสร้อยทองตลอดเลยหืมที่แท้ก็วางแผนหลอกฉันเหรอ จะขโมยของของฉันใช่ไหม
หมอครับเปิดไฟผมดูบ้างได้ไหมครับ เลยครับหมอ นั่นไง ผ้าขาวนั้นน่ะต้องมีของขลังผมแน่เลยว่าแล้วเชียวไอ้พยาบาล บอกให้ผมถอดผมถอดที่แท้มันจะไปขาย เป็นพยาบาลทำงี้ได้ยังไงอะ
จ๋านะจ๋า เออ คนไข้คะ หมอต้องขอโทษคนไข้ทั้งสองท่านด้วยนะคะเดี๋ยวหมอจะไปจัดการแล้วก็ลงโทษเขาขั้นเด็ดขาดเลยค่ะ
ไม่ยอมด้วยนะในนั้นนะล็อกเก็ตแฟนฉันนะฉันไม่ยอมมีอันเดียวด้วยนะ
ผมขอโทษนะพระอาจารย์ที่ผมรักษาพระอาจารย์ไม่ได้
ยังไงต้องได้คืนนะ
ที
นั่งหัวเขา
คุณนี่ อะไรอ่ะนี่จับฉันทำไมคะคนไข้คุณหมอเกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย
นี่ยังจะมาตีหน้าซื่ออีกเหรอขโมยทองของฉันไปใช่ไหมเอาคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ใช่ทั้งหลวงพ่อปู่ของฉันตะกรุดแล้วก็ของขลังเอาคืนมาหมดเลยเร็ว
นี่ขโมยอะไรคะฉันไม่รู้เรื่องนะคะ
ฉันผิดหวังในตัวเธอจริงๆแล้วนะจ๋า หลักฐานกล้องวงจรปิดอ่ะมันมัดตัวเธอไว้หมดแล้ว
ฉันไม่ได้ขโมยนะคะฉันแค่ช่วยคนไข้ค่ะ เดี๋ยวคนไข้เปลี่ยนเป็นชุดนี้นะคะแล้วก็ถอดชุดชั้นในแล้วก็สร้อยออกด้วยค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะคุณพยาบาล
เอ่อ ถอดสร้อยออกด้วยนะคะ
ไม่ถอด ฉันจะให้พ่อเขาไปเป็นกำลังใจฉันด้วย เนอะพ่อเนอะพ่อจะอยู่ข้างๆแม่ใช่ไหม
แต่ถ้าไม่ถอดเนี่ยของพวกนี้มันจะไปบังอวัยวะในฟิล์มทำให้คุณหมอเนี่ยวินิจฉัยโรคไม่ได้นะคะ
สร้อยเส้นแค่นี้มันจะไปบังอะไรได้ เฮ้ย ถ้าเกิดฉันถอดขึ้นมาแล้วมันหายไปอ่ะเธอรับผิดชอบไหวไหม
คนไข้ก็แค่ถอดแล้วก็เอาใส่ในชุดคนไข้มันไม่หายหรอกค่ะ
ไม่เอาอ่ะก็ฉันบอกว่าไม่ถอดเธอไปเรียกพยาบาลคนอื่นมาไป
คนไข้คะต่อให้เรียกพยาบาลมาทางโรงพยาบาลเนี่ยเขาก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนั่นแหละค่ะว่าต้องถอดสร้อย ถอดเถอะค่ะ
ไม่เอาอ่ะฉันไม่ถอด ฉันฉันไม่เอ็กซเรย์ก็ได้ฉันจะนอนอยู่แบบนี้แหละ
คนไข้คะฉันจะดูแลให้อย่างดีเลยถอดเถอะนะคะ
อย่ามาจับไม่งั้นฉันฟ้องเธอแน่ เฮ้ยเรื่องมากจริงๆโรงพยาบาลเนี้ย
โธ่คนไข้ดื้อแบบเนี้ยแล้วฉันจะทำยังไงล่ะคะ
เอาสกปรกสกปรกของเธอออกไปจากพระเครื่องซะเลยนะ
เออ คนไข้คะคือว่าดิฉันเนี่ยจะแค่ช่วยถอดของขลังแล้วก็พระเครื่องของคนไข้ออกให้นะคะ
บังอาจ จะบ้าหรือไง รู้ไหมว่าพระเครื่องนี้กับของขลังของฉันเนี่ยค่าเช่ารวมกันเป็นแสนเลยนะจะมาถอดสุ่มสี่สุ่มห้าอย่างนี้ได้ยังไง ฮะ
ฉันเข้าใจค่ะแต่ถ้าคนไข้ไม่ถอดเนี่ยก็ผ่าตัดไม่ได้นะคะเพราะว่าของพวกนี้เนี่ยจะเป็นสื่อนำไฟฟ้าทำให้เกิดอันตรายระหว่างผ่าตัดได้ค่ะมาค่ะเดี๋ยวฉันช่วยนะคะ
นี่จะเอาความรู้มาข่มกันเหรอหน่อยก็ฉันโง่ได้ไง
ไม่ใช่นะคะฉันแค่บอกเหตุผลเท่านั้นเองนะคะ
ไม่ ต่อให้คุณพยาบาลจะยกแม่น้ำทั้งห้ามาหว่านล้อมเนี่ยผมก็ไม่ฟังหรอกนะ ยังไงผมก็ไม่ถอดคนนี้ที่ถอดได้เนี่ยคือพระอาจารย์เท่านั้นแหละสาธุ เลือกก็ไม่ให้
ฉันพยายามอธิบายคนไข้เข้าใจแล้วนะคะแต่ไม่มีใครฟังฉันสักคนน่ะเอาแต่ห่วงว่าของของตัวเองเนี่ยจะหายหรือว่าจะชำรุดบ้าง ไม่มีใครเนี่ยห่วงความปลอดภัยของตัวเองสักนิด
ก็ของมันมีคุณค่าทางจิตใจนี่คะ มันก็ต้องหวงต้องห่วงเป็นธรรมดาล่ะค่ะ
นั่นน่ะสิครับยิ่งของผมเนี่ยสร้อยหายากนะจะไปถอดง่ายๆงั้นได้ยังไงอ่ะ
ทุกคนมาโรงพยาบาลก็เพื่อที่จะมารักษาอาการป่วยของตัวเองไม่ใช่หรอคะ คุณจ๋าเขาเป็นพยาบาลเขาก็ต้องทำตามหน้าที่ ถ้าพวกคุณไม่เชื่อฟังพวกเรา แล้วพวกเราจะช่วยพวกคุณได้ยังไงล่ะคะ
มาแล้วครับคุณหมอ นี่ครับรองเท้า ผมไปเจออยู่บนเพดานในห้องของคนไข้ ส่วนสร้อยพระเนี่ย ก็ไปเจออยู่บนหิ้งพระ ในห้องพักของคุณพยาบาลครับ
พวกคุณฉันขอโทษด้วยนะคะที่ไม่ได้บอกพวกคุณก่อน แต่ฉันเนี่ยไม่คิดที่จะเอาของพวกคุณมาจริงๆนะคะฉันรู้ค่ะว่าของพวกนี้มันมีค่ากับพวกคุณมาก
ถึงจะเป็นวิธีที่ผิด แต่ก็ทำเพื่อคนไข้ แบบนี้หมอเข้าใจค่ะ ทีนี้ก็อยู่ที่พวกคุณทั้งสองคนแล้วนะคะ ว่าจะเอาเรื่องคุณจ๋าไหม
จริงๆ ฉันก็ผิดเองละค่ะ ที่ไม่เชื่อคุณพยาบาลเขาอ่ะ ฉันต้องขอโทษคุณพยาบาลด้วยนะคะ เออ แต่คุณพยาบาลคืนของให้ฉันมา ฉันก็ไม่ติดใจเอาความแล้วล่ะค่ะ
ผมเองก็เหมือนกันครับต้องขอโทษด้วยนะครับที่ทำให้เรื่องเดือดร้อนจนบานปลายขนาดนี้ครับ
ถ้าทุกคนเข้าใจกันดีแล้ว ต่อไปหมอก็หวังว่าทุกคนจะเชื่อฟังและทำตามคำแนะนำของหมอนะคะ
ครับหมอ
ขอบคุณค่ะ
คุณจ๋า คราวหน้าคราวหลัง ก็อย่าทำแบบนี้อีกนะ ถ้าติดปัญหาอะไรก็ควรที่จะแจ้งหมอหรือทางโรงพยาบาลก่อน เรื่องมันจะได้ไม่บานปลายแบบนี้
ได้ค่ะคุณหมอครั้งเนี้ยหนูคิดน้อยไปจริงๆคราวหลังจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกแล้วค่ะ
คนเราอะร้อยพ่อพันแม่ คุณยังต้องเจอคนไข้อีกเยอะนะคะ ฉันขอเป็นกำลังใจให้คุณนะ
ค่ะ